สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 7 เหรียญ 2 ถ้วยนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ สั้นนะคะ Tower 8 ไม้เท้า 8 ดาบนะคะ Page of Cups อัศวินเหรียญ 10 ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้าย Lover นะคะ น่าจะเป็นข่าวดีนะ เรื่องของเงินหรือรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ หวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคกันแบบจัดเต็มกันเลย แต่ก็มาจากการลงมือทำมาจากความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเอง อยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไรลงมือทำนะคะ มีโอกาสที่จะได้ตามที่คุณปรารถนา เป็นราศีที่ยิ่งขยันทำงาน ก็จะยิ่งมีเงินมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่คุณแสวงหา สิ่งที่คุณไขว่คว้า มันกำลังจะเป็นของคุณแล้วนะคะ ก็จะหาเงินได้มากขึ้นนะ จากความขยัน ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีโอกาสดีๆ ถูกหยิบยื่นเข้ามานะทำให้เรามีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งถ้ามีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่น ขอให้ตอบรับในทุกๆโอกาสนะคะ อย่าด้อยค่าโอกาสที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร เพราะว่าโอกาสเล็กๆในวันนี้อาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า อาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำให้คุณมีชื่อเสียง มีผลงานอันลือเรื่องนะคะ จนทำให้ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ ก็จะเป็นข่าวดีเรื่องของการเงินที่จะค่อยๆดีขึ้น หรือหากใครมีปัญหาการเงินติดขัดในช่วงที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่าเริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ มีปัญหาหนี้สินเนี่ยก็สามารถที่จะประนีประนอมหรือสามารถเคลียร์ได้นะ ในส่วนที่มันจะทำให้เรา รู้สึกเบาใจลงสบายอกสบายใจมากขึ้น แต่ว่าอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มด้วยนะคะ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินด้วยนะ เพราะว่าเราก็อาจจะมีบทเรียนในเรื่องของการเจอปัญหาการเงินมาแล้วนะ มันมีความผิดพลาดอะไรหลากหลายอย่าง ซึ่งก็เอามาเป็นประสบการณ์ชีวิต เอามาเป็นสิ่งที่จะเตือนใจเราทำให้เรามีสติมากขึ้นในการใช้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ คุณทำอะไรมักจะได้รับกำลังใจที่ดี หรืออาจจะได้รับเป็นคำปรึกษาคำแนะนำต่างๆนะคะ หรือถ้าการทำงานเราอาจจะได้เหมือนเจอเพื่อนซีเป็นเพื่อนคู่หูที่ทำงานแบบรู้ใจก็ได้นะคะ ได้ทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะได้คู่ค้าใหม่ๆ มีหุ้นส่วนเข้ามาทำให้กิจการร้านค้าเนี่ยเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะคะ ผลประโยชน์ที่มันไม่เข้าใครออกใคร อย่าไปสัญญากันปากเปล่า หรือเป็นสัญญาใจ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีเรื่องของการเอาเปรียบกันได้นะ ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีเราก็อย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไป อย่าใจดีเกินเหตุ ต้องระมัดระวังตัวเอาไว้บ้าง หรือโดดเด่นในเรื่องของความรักก็ได้นะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีความรักเกิดขึ้น มีคน อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนไกลอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรือระยะทางด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ ก็จะเหมือนบุพเพสันนิวาสจะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ได้มารู้จักกันพูดคุยกันถูกคอ ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็มีสติกับเรื่องของความรักด้วย อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกหลายคนอยู่เหมือนกัน ก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันไปนะคะ ให้ระยะเวลานี้แหละนะ ช่วยพิสูจน์ใจคน คุณจะรู้ได้นะว่าใครคนไหนคือคนที่ใช่นะคะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ เพียงแต่ว่าขอให้มีสติให้มากในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ใครที่มีโครงการอยากจะต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือรีโนเวทบ้านใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ เป็นการเหมือนปรับปรุงบ้านให้มีความน่าอยู่มากขึ้น หรือถ้าใครมี อสังหาที่ประกาศขายมีโอกาสที่จะขายได้นะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ได้เงินจากการขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เหมือนเราจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วย หรือได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆก็ได้ สิ่งที่คุณลงมือทำไว้ก่อนหน้านี้กำลังจะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ได้นะคะ การลงมือทำอะไรก็ตามแต่มันกำลังจะส่งผลดีทั้งเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็รายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินทำงานเก่งจนได้รับคำชม อาจจะได้รับการโปรโมทให้มีผลงานที่โดดเด่นก็ได้นะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศ สื่อออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ อาจจะเป็นวิศวกร บริษัทรับสร้างบ้านนะคะ เป็นช่างต่อเติมบ้าน หรือขายเฟอร์นิเจอร์ ออกแบบตกแต่งภายในช่วงนี้ดีมากๆ รวมถึงงานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม อาจจะขายดอกไม้นะคะ พวกเครื่องหอมต่างๆ น้ำหอม หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง ช่วงนี้ดีมากๆ แล้วยิ่งถ้าขายผ่านสื่อออนไลน์นี่เฮงปัง จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เลยนะคะ อาจจะเหนื่อยมากขึ้น เพราะว่าคุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง บางหน้าที่คุณก็ต้องทำเองหมดเลยนะคะ จะไว้ใจให้คนอื่นทำก็ไม่ได้ เหนื่อยขึ้น แต่มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงคุณจะเก่งด้วย มีความเก่ง มีความชำนาญ การที่เรามีการฝึกฝนทำอะไรแบบสม่ำเสมอ มันเป็นการได้ฝึกทักษะอะไรใหม่ๆ เหมือนได้พัฒนาความรู้ความสามารถไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่ก็อย่าท้อกับความเหน็ดเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้กำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในภายภาคหน้านะคะ ดังนั้นนะแปลเปลี่ยนความท้อความเหนื่อยล้าเป็นการปลุกพลังใจพยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากๆ เพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเอง ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ เบื่อหน่ายกับงานที่ทำ เราลองแบ่งเวลาไปหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง แบ่งเวลาไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมดีๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้ บางคนอาจจะชอบเล่นกีฬา ฟังเพลงปรับสมาธิ หรือจะไปทำบุญทำทานก็ได้นะคะ ไปทำกิจกรรมช่วยเหลือคนอื่นนะ คนที่เขาอาจจะเดือดร้อน คนยากลำบากต่างๆ นอกจากจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ก็เป็นการได้ฝึกสมาธินะ ฝึกจิตใจของเราให้นิ่งขึ้น พอจิตนิ่งมันก็มีสติมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ เราเจอปัญหาอะไรไม่ว่ามันจะเลวร้ายหนักหนาเพียงใด เราก็จะหาทางออกของปัญหาได้นะ แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ก็เป็นราศีที่กำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ แต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวนะ ควรที่จะระมัดระวังให้มาก แล้วก็คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสำเร็จที่คุณ อาจจะไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะบางทีความสำเร็จมันก็เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันรวมถึงโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่ทำให้คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้นะคะจงเชื่อในจังหวะชีวิตนะจังหวะชีวิตที่ดีของแต่ละคนเนี่ยมันมีขึ้นจริงๆเพียงแต่ว่ามันจะมาตอนไหนก็เท่านั้นเองนะคะไม่ว่าจังหวะชีวิตมันจะมาตอนไหนเราทำตัวเองให้พร้อมเข้าไว้พร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถจิตใจที่พร้อมนะกายพร้อมประสบการณ์ก็จะช่วยเหมือนดึงดูดนะคะสิ่งดีๆแล้วก็จังหวะชีวิตที่ดีมีโอกาสที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณได้ในเร็วๆนี้นะก็ขอให้มีความขยันหมั่นเพียรขยันทำมาหากินไว้นะคะแล้วก็กระทำแต่สิ่งที่ดีไว้นะทำดีย่อมได้ดีเสมอแม้ว่าทำดีอาจจะไม่มีใครเห็นคุณค่าเหมือนปิดทองหลังพระก็อย่าน้อยอกน้อยใจไปนะคะทำดีย่อมได้ดีนะใครไม่เห็นตัวเรานี่แหละเห็นนะคะเวลาที่เราทำความดีเราก็มีความสุขได้แต่ว่าการทำความดีหรือการช่วยเหลือใครนั้นขอให้ทำแบบมีลิมิตไม่มากเกินไปนะเพราะว่าถ้าไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินจนทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยตัวเราอาจจะเป็นทุกข์เองก็ได้นะคะก็ช่วยเหลือในแบบที่เราสามารถช่วยเหลือได้นะก็จะเป็นข่าวดีเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับความรักคนมีคู่นะคะคนโสดบอกไปแล้วนะว่าช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะแต่คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่เพราะว่ามุ่งมั่นกับการทำงานจนอาจจะมีบางช่วงเวลาที่ละเลยการใส่ใจซึ่งกันและกันไปบ้างคือเป็นคนรักกันเนี่ยรักกันอย่างเดียวไม่ได้นะต้องสามารถที่จะดูแลกันได้อยู่เคียงข้างกันก็ได้นะคะ บางทีการอยู่ห่างกันเกินหรือการที่ไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆจางลงไปก็ได้จนอาจจะกลายเป็นปัญหาเลยนะคะไพ่กำลังสื่อว่าอยากจะให้กระชับความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นอาจจะหาเวลาเจอกันบ่อยขึ้นพูดคุยกันเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่มันค้างค้างที่มันติดอยู่ในใจนะคะถ้าเราได้พูดได้ระบายออกมาเหมือนต่างคนต่างก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือไม่ก็หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันมีช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันก็จะช่วยสร้างบรรยากาศความรักให้มันดูโรแมนติกอาจจะพากันไปในที่ที่เคยเจอกันครั้งแรกที่ที่เคยมีความทรงจำที่ดีต่อกันก็ได้เหมือนไป รื้อฟื้นความทรงจำดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ขอให้รักกันยาวนาน หนักนิดเบาหน่อยนะ ก็อภัยซึ่งกันและกัน จะทำให้ความรักนะของคุณสองคนเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ